สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาขยายพันธุ์ บอนสีนะคะ พอดีมี มีเพื่อนร่วมงานเอามาให้นะคะ เอ่อเป็นพันธุ์พื้นบ้านแต่ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ สวยงามทีเดียวหัวก็ใหญ่นะคะ อืม ดูลักษณะใบนะคะ วันนี้เราจะมาแยกหัวกันนะคะ แยกหัวบอนสีที่ได้มาเพื่อจะลงปลูก ในกระถาง แต่ตอนนี้ป้าทิพย์กระถางหมดแล้วนะคะ ป้าทิพย์จะปลูกลงถุงดำนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราเอามาล้างน้ำก่อนนะคะ อ้าว หลุดมาแล้ว อันนี้ หลุดมาแล้ว เดี๋ยวดูหัวใหม่อีกครั้งนะคะ มีไหมที่ยังไม่แยกหนอ อันนี้น่าจะได้นะ อืม อันนี้มีเง่าแล้ว เดี๋ยวดูอีกหัวนะคะ อ่า อันนี้มีเง่าแล้ว โอ้ อันนี้มีต้นด้วยนะคะ มีเสน่ห์จันแดงมาด้วยหนึ่งต้น เสน่ห์จันแดงหรือเปล่านะ หรือจันเขียวไม่แน่ใจค่ะ โอ้โห มีเขี้ยวด้วย เพื่อนๆเห็นไหมคะ อืม ใหญ่ด้วย ก่อนจะปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆน่ะ เอาต้นเนี้ยมาแช่น้ำก่อนนะคะ แช่น้ำจะได้สดชื่น แช่ไว้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยลงปลูกนะคะ ป้าทิพย์เพิ่งได้มา แช่น้ำก่อนนะคะ ป้าทิพย์ได้เตรียมดินปลูกแล้วค่ะ ในส่วนผสมนี้นะคะ ส่วนผสมของดินปลูกจะมี จะมีดิน ดินร่วนบ้านเรานะคะ แล้วก็มีแกลบดิบ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใบไม้แห้ง ป้าทิพย์มีใบมะขามด้วยนะคะ เอามาผสมกัน เป็นดินร่วน อันนี้ป้าทิพย์เตรียมกรอกใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมจะปลูก อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราค่อยมาปลูกกันนะคะ ตอนนี้เราแช่ แช่บอนเอาไว้ก่อนนะคะ ให้อิ่มน้ำ เวลาปลูกบอนจะได้ไม่เฉาค่ะเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะคะเสร็จแล้วหนึ่งต้นค่ะ ต่อไปก็เอามาวางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็รดน้ำ ให้ดูทับทิมเม็ดใหญ่ด้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกบอนสีง่ายๆแบบบ้านๆเหมือนป้าทิพย์มาไว้ใต้ต้นมะม่วงนะคะ นี่ โอ้มีสารพัดชนิด สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย